เหรอ
ข้ากำลังหาบ้านใหม่อยู่ ข้ากำลังเดินไปเรื่อยๆ
แล้วทำไมเจ้าช้าจัง
ข้าก็เป็นอย่างนี้แหละข้าคือหอยทาก
เหรอ
หรอเพื่อเป็นรอนะ
เราเป็นคนเราเดินเร็วนะ
ไม่ใช่
ข้าก็ยังหาที่อยู่อยู่แต่ตอนนี้ข้ากำลังไปเรื่อยๆพวกเจ้าอย่ากวนข้านะ
ได้เลยแล้วเจ้าจะไปสูงเท่าไหนล่ะ
ข้าจะไปสูงๆอยู่นู่นสูงนู่นเลย
หรอ
เพราะว่าอยู่ต่ำๆนะพวกเจ้านะกวนข้า
ได้เลยเดี๋ยวข้าจะไม่กวนเจ้า
จริงนะ
จริงนั้นสายละกัน
สัญญากัน ชิง
จะไปไหน
ข้ากำลังหาที่อยู่อีกแล้วพวกเจ้าอย่ากวนข้านะ
ได้เลย
เจ้าร้องไห้ทำไม เจ้าร้องไห้ทำไม อย่าจับข้า
มันมีกระพริบกระพริบลูก
ข้ามันกระพริบลูกอย่าจับข้าก็เจ็บก็เจ็บ
เจ็บนะเจ้าเหรอ เจ็บหลังเจ้าเจ้าหอย ทากไม่เห็นจะเจ็บเลยแค่ทำจิบจิบ เจ้าเอาหูลงข้างนึงแล้วเหรอ
มันเป็นตาข้ามันไม่ใช่หูข้า ข้ากำลังมองทางอยู่พวกเจ้ามาใกล้ข้าข้าเลยกลัว
ลาจ๊ะเดี๋ยวฉันจะอยู่ตรงนี้และฉันขอจับหลังเธอนิดนึง
จับเบาๆหน่อยสิ
ได้เลย เจ้าหันหลังใส่ข้าทำไม
ก็ข้ามุ่งหน้าไปมันเป็นกระดองของข้า
หลาเจ้าเป็นไหเจ้าเป็นไหในน้ำหรอไหอยู่ในโบก
ข้าเป็นหอยอยู่บนบกข้าคือหอยทาก
หลา หรอ
ใช่
หอยทากเธอชอบอยู่ที่เปียกไหม
ครับ หนู
อย่าตีกันสิค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกันนะ
แล้ว
แล้วเธอจะไปไหน
เจ้าทำ
ข้ากำลังจะขึ้นไปหาที่นอน
หรอที่นอนอยู่บนฟ้านู่นเธอขึ้นไปได้ไหม
อยู่บนฝ้าเพดานข้ากำลังจะขึ้นไปพวกเจ้าอย่ากวนข้านะ
ขึ้นไปบนนู่นเลยไหม
ใช่แล้ว
เจ้ากำลังเจ้าสวยจัง
ชวบ
อ๋อเจ้าหันมาเหมือนเดิมแล้วเหรอ
ใช่ ข้าไปแล้วนะ
บาย
บ๊ายบายพวกเจ้าก็ไปนอนได้แล้วไป
อย่าข้าขอจับเจ้าจริงๆนะ
จับนิดเดียวนะ เตี้ยวเตี้ยวโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บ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 โอ้ยเจ็บเจ็บ
น่าจะนิดเดียวเอง
แม่พ่อมันนอนในหรอ
มันจะนอนแล้วไปบ๊ายบายไปดีกว่ารีบไปดีกว่าเด็กแถวนี้มันเถื่อนอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่าไปอืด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  เอา เด็กมันยังอยู่อีกไปดีกว่าอืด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 